ชัยนาทเกลี้ยงแผง ส่องทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีหรือบิ๊กตู่ลงพื้นที่ จังหวัดชัยนาท สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของนายกลงพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะฮะเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน หกสี่ นะครับที่พนะครับรมสนะครับรอเขตพญาไทกรุงเทพมหานครนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีนะครับกระทรวงมหาดไทยนะฮะ เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับไปยัง จุดจอดนะครับหอกีฬาเชื่อมนะครับเขื่อนเจ้าพระยานะฮะอำเภอนะครับสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับเพื่อลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดชัยนาทนะฮะ พร้อมนะครับตรวจสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยานะครับเพื่อเตรียมนะครับรับน้ำเหนือหลากนะครับและวางแผนป้องกันพื้นที่นะครับเจ้าพระยาตอนล่างนะฮะ จุดแรกนะฮะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะเดินทางมายังสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง นะครับเพื่อร่วมประชุมหารือนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อรับฟังรายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยานะฮะและนะครับมาบริการบริบริการจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มนะครับเจ้าพระยานะฮะ โดยมีนะฮะนายอนุชานาคาศัยนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีนายสมเกียรติประจำวงศานะครับเลขาธิการสำนักนะครับทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะฮะ นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานนะฮะนายสุรศรีเกียรติมณฑลนะครับอธิบดีกรมฝนหลวงและการนะครับบินการเกษตรนะครับนายสมบูรณ์สิริเวชนะครับผู้ว่าจังหวัดชัยนาทและตัวแทนนะครับหน่วยงานนะครับเข้าร่วมประชุมนะฮะ นี่ก็เป็นข้อมูลข้อมูลคร่าวๆนะครับของนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่นะครับ ตรวจนะครับเขื่อนหรือนะครับสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมในขณะนี้นั่นเองนะครับหมายเลขทะเบียนรถคันสีขาวนะครับหนูก็เลยหยิบมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะก็คือหมายเลขห้าหนึ่งสองสองนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามเลยทีเดียวนะฮะห้าหนึ่งหรือสองสองก็เป็นเลขเบิ้ลนะฮะ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับช่วงนี้นะครับฝนตกชุกนะฮะ พกร่มนะครับดูแลรักษาสุขภาพนะครับอาจจะเป็นหวัดนะครับก็ให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ